นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิ อะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิ อะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกะติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิ อะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภ เปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิ อะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกะติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิ อะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภ เปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิ อะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกะติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภ เปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกะติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภ เปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกะติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภ เปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกะนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกะติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภ เปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกะนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิ อะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกะติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิ อะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภ เปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิ อะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกะนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกะติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภ เปิดให้เห็น ยะดีที่สุด ภูตังคัมหิ นะอะกติ นิสะระณะ นะอุอุนะ เตชะ สุเนนะ มะภูจะนา วิเวอิติ นะยะปะรังยุตเต อิติปิโส โลกนาถัง พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด พระพุทธเจ้าประเสริฐ เปิดดวงชะตา อิติปิอะระหัง โมเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เห็น ยะดีที่สุด